หัวหน้าคณะคือคุณสิรินันท์ ดวงประเสริฐดีผู้ฝึกสอนก็คือเดเซนน้อยชอธนสุรการนะครับ ผู้ท้าชิง นำพลหนองกี่พาหุยุทธเมื่อเช้าต้องลดน้ำหนักถึงสองปอนด์ น้ำหนักตอนชั่งนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ ชื่อจริงชื่อนำพล นำพลเป็นชื่อจริงนามสกุลศรีจันทิพย์ อายุเพิ่งสิบเก้าปี อายุสิบเก้าเป็นชาวอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้ก็ ยังเรียนหนังสืออยู่ชั้นม ห้านะครับที่โรงเรียนหนองกี่วิทยาคม ชกมวยมาทั้งหมดสามสิบ เจ็ดครั้ง ชนะสามสิบครั้งนะฮะฝ่ายน้ำเงินนั่นน่ะ เสมอสองครั้งแล้วก็แพ้ห้าครั้ง ครั้งสุดท้ายเสมอกับจอมโวชอไวยคุณ ที่เมธีมวยลุมพินี ผู้จัดการคือคุณอาวุธรักวณิชหัวหน้าคณะคือปราโมทนามสกุลหอยมุก ผู้ฝึกสอนคือสมพงษ์คลังนอก คุณวรุษโรจนพิษเป็นผู้พากย์ครับคู่นี้ครับเชิญครับ
ครับขอบคุณมากครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีของมวยคู่นี้นะครับได้แก่กรรมการพันตรีกมลสมิเปรมกรรมการให้คะแนนที่ข้างเวทีทั้งสองท่านได้แก่กรรมการร้อยเอกชัยวัฒน์กิเลนาวัฒน์กับพันโทนรินทร์พวงแก้วนะครับ พนมทวนเล็กฝ่ายแดงนุ่งเกงสีแดงนะครับกาดขวาออกเป็นฝ่ายเดินเข้าไปนะครับ ส่วนทางด้านนำพลหนองกี่พาหุยุทธนั้นนุ่งเกงสีฟ้านะครับกาดซ้ายออก ยกนี้เป็นยกที่หนึ่งครับตอนนี้นักมวยทั้งสองก็มากอดปล้ำกัน พนมทวนเล็กเป็นฝ่ายเดินเข้ามาแยบขวานำครับ นำพลเตะขวาหมัดขวาจะไปโยนเข่าขวาลำตัว พนมทวนเล็กถีบขวายันไว้ นำพลต่อยซ้ายต่อยขวาที่หน้า พนมทวนเล็กถึงกับเข่าอ่อนนะครับยังไม่ก้นจำเบ้าลงไปที่พื้นเวทีลุกขึ้นมาชกต่อไปนำพลต่อยขวาที่หน้าอีกนำพลต่อยขวาที่หน้าต่อยขวาที่หน้าต่อยซ้ายหน้าต่อยขวาที่หน้า พนมทวนเล็กนี่ ใบหน้าและคางค่อนข้างจะเปราะนะครับระยะหลังนี่ นำพลเตะขวาและหมัดขวายันไว้นำพลถีบขวายันไว้นำพลหมัดขวายันไว้อีก พนมทวนเล็กเดินเข้าไปนะครับพยายามจะจับคอนำพลตีเข่าซ้ายนำพลตีเข่าขวาพนมทวนเล็กตีเข่าขวานำพลต่อยซ้ายต่อยขวาประคัดขวาต่อยฮุกขวาที่หน้า นำพลโยนเข่าขวาลำตัวอีกทีหนึ่ง พนมทวนเล็กอัดเข่าซ้ายเข้าที่ลำตัวนะครับนำพลเข้าไปจับคอพนมทวนเล็กไว้ พนมทวนเล็กโยนเข่าขวาเข้าที่ลำตัว พนมทวนเล็กเตะซ้ายช้อนขึ้นไปเข้าไปจับคอนำพลอีกครั้งหนึ่งตีเข่าขวาลำตัวได้ทีหนึ่งนำพลก็ตีเข่าขวาลำตัวบ้าง ทั้งคู่ไปกอดปล้ำมาทางด้านมุมแดงนะครับนำพลโยนเข่าขวาเข้าที่ลำตัวโยนเข่าขวาลำตัวอีกทีหนึ่งหมัดขวายันไว้ถีบขวายันไว้ พนมทวนเล็กเตะซ้ายต่อยซ้ายที่หน้าก็ไปจับคอนำพลอีกตีเข่าขวานำพลต่อยขวานะต่อยขวานะต่อยซ้ายก็พอไปต่อยขวาที่หน้าอีกหมัดหนึ่ง พนมทวนเล็กตีเข่าซ้ายนำพลตีเข่าขวาหมดยกที่หนึ่งครับ
ครับก็อยากจะขอแนะนำว่าฝ่ายแดงนั้นอาวุธสำคัญของเขาก็คือเข่าเพราะฉะนั้นขอให้ดูลีลาของฝ่ายแดงซึ่งในต้นยกที่หนึ่งก็โดนฝ่ายน้ำเงินจิ้มไปหนึ่งหมัด ก้นเตี้ยลงไปเลยนะครับยังไม่ได้ออกฤทธิ์หมัดฉันโทษยังไม่ได้ออกฤทธิ์เข่าของเขาที่มีสมญานามว่าขุนเข่าทะเลคลั่งเพราะฉะนั้นท่านที่ไม่ใช่เซียนมวย อาจจะไม่ค่อยรู้จักเขาผมก็ขอแนะนำว่าฤทธิ์เดชของเขานั้นอยู่ที่เข่าของฝ่ายแดงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินในยกที่ผ่านมาก็ได้เปรียบ
ครับมาชมยกที่สองกันต่อไปนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับว่ามุมแดงนั้นจะอยู่ทางด้านขวามือทางจอโทรทัศน์นะครับมุมน้ำเงินก็อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ถ้าชมทางโทรทัศน์สีนั้นพนมทวนเล็กฝ่ายแดงก็นุ่งเกงสีแดงนะครับเห็นชัดเจนทีเดียวส่วนนำพลนั้นก็นุ่งเกงสีฟ้านะครับ ยกนี้เป็นยกที่สองป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทพนมทวนเล็กห้าพลังเจ้าของตำแหน่งกับผู้ท้าชิงคือนำพลหนองกี่เผายุทธนะครับ ตอนนี้พนมทวนเล็กเข้าไปจับคอนำพลไว้ตีเข่าซ้ายลำตัวได้ทีหนึ่งนำพลก็ตีเข่าขวาลำตัวบ้างพนมทวนเล็กถีบขวาแล้วก็เดินไล่จี้เข้าไปนำพลถีบขวาแล้วก็โยนเข่าขวาที่ลำตัว พนมทวนเล็กเข้าไปจับคอนำพลนำพลพยายามไม่ให้จับนะครับ ยังจับไม่ถนัดนำพลต่อยขวาหน้าต่อยสับศอกขวาที่หน้าโยนเข่าขวาลำตัว พนมทวนเล็กตีเข่าขวานำพลก็ตีเข่าขวาลำตัวพนมทวนเล็กจับนำพลเบี่ยงลงไปที่พื้นเวทีครับ กรรมการพันตรีกมลเข้าไปกันไว้ลุกขึ้นมาชกกันต่อไป ตอนนี้ต่างคนต่างก็พยายามจะจับคอกันให้กระชับจะได้ตีเข่ากันให้ถนัด พนมทวนเล็กตีเข่าขวาลำตัวก่อน พนมทวนเล็กพยายามจะจับคอนำพลนะครับนำพลก็พยายามจะเบี่ยงตัวออกมาแล้วก็ตีเข่าขวาตีเข่าขวาลำตัวพนมทวนเล็กเข้าไปโยนเข่าซ้ายลำตัวอีก พนมทวนเล็กเดินไล่จี้เข้าไปพนมทวนเล็กเข้าไปจับคอนำพลตีเข่าซ้ายลำตัวได้ทีนึงตีเข่าขวาที่ลำตัวนำพลก็ตีเข่าขวาลำตัวบ้าง พนมทวนเล็กเดินไล่จี้เข้ามาจับคอนำพลตีเข่าซ้ายลำตัว ตีเข่าซ้ายลำตัวอีกทีนึง นำพลโยนเข่าขวาเข้าที่ลำตัวของพนมทวนเล็กบ้าง ทั้งคู่มากอดปล้ำกันที่ขอบเวทีนะครับ พนมทวนเล็กอัดเข่าซ้ายลำตัว พนมทวนเล็กถีบขวายันไว้ นำพลโยนเข่าขวาโยนเข่าขวาลำตัวพนมทวนเล็กอัดเข่าซ้ายตีเข่าขวาลำตัวพนมทวนเล็กพยายามจะจับคอนำพลเลยครับ ตีเข่าซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง นำพลกอดเอวของพนมทวนเล็กไว้แล้วก็จับพนมทวนเล็กทุ่มลงไปที่มุมเวที กรรมการพันตรีกมลก็เลยดึงขึ้นมาชกกันใหม่ พนมทวนเล็กถีบขวายันไว้ นำพลอัดเข่าขวาลำตัว พนมทวนเล็กเดินเข้าไปถีบขวานำพลอัดเข่าขวาพนมทวนเล็ก ผ่อนจำบอลลงไปที่พื้นเวที นำพลต่อยขวาเฉียดเอาไว้สับศอกขวาที่หน้าสับศอกขวาที่หน้า พนมทวนเล็กอัดเข่าซ้ายเอาเข่าขวายันไว้นำพลอัดเข่าขวาลำตัว พนมทวนเล็กย้อนเข่าซ้ายลำตัวอีกตีเข่าซ้ายที่ชายโครงอีกทีหนึ่งไปจับคอนำพลไว้ พนมทวนเล็กอัดเข่าซ้ายนำพลโยนเข่าขวาลำตัวพนมทวนเล็กอัดเข่าซ้ายลำตัวอีกตีเข่าขวาที่ชายโครงอีกทีหนึ่ง พนมทวนเล็กโยนเข่าขวาที่ลำตัวหมดยกที่สองครับ
ก็ได้ไปแอบฟังฝ่ายน้ำเงิน สอนนำพลว่าให้คล้ายๆนะฮะคุณวรวุฒิให้ กดหัวลงมาแล้วก็ตีเข่าขึ้นไปหมายความว่าถ้าเผื่อฝ่ายน้ำเงินวิ่งมากดหัวลงไปแล้วก็สวนเข่าขึ้นมาจะทำอย่างนั้นหรือไม่โปรดติดตามชมครับในยกนี้เป็นยกที่สามตอนนี้กรรมการเห็นว่า ท้า
พี่เลี้ยงให้น้ำโชคเกินไป
ให้น้ำโชคไปหน่อยลื่นนะฮะ
ครับ
ก็เลยต้องมาประคบประหงมมาเช็ดทั้งคู่เลยครับทั้งคู่เลย เช็ดกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะลื่นไป ยกที่สามครับ
ครับผมก็อยากจะ เอ่อเรียนให้ทราบอีกครั้งนะครับว่าสำหรับนำพลหนองกี่พายุทธนั้นฟอร์มครั้งสุดท้ายก็เสมอกับจอมโวชอไวยกุลในการชกที่เวทีลุมพินีนะครับ ส่วนพนมทวนเล็กห้าพลังนั้นก็ฟอร์มครั้งสุดท้ายแพ้น็อกสามารถพยัคฆ์อรุณยกที่หนึ่งที่เวทีลุมพินีเช่นเดียวกันมาชมยกที่สามกันต่อไปนะครับป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทพนมทวนเล็กห้าพลังเจ้าของตำแหน่งกับนำพลหนองกี่พายุทธผู้ท้าชิงนะครับ พนมทวนเล็กโยนเข่าซ้ายนำพลตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาลำตัวพนมทวนเล็กตีเข่าขวาลำตัวนำพลตีเข่าซ้ายลำตัวทั้งคู่ประกอบปล้ำกันที่ขอบเวทีนะครับพนมทวนเล็กตีเข่าขวาลำตัวอีกนำพลก็ตีเข่าขวาลำตัวบ้าง ไม่กลัวกันแล้วครับใครดีใครอยู่กันเลยทีเดียว พนมทวนเล็กกดคอนำพลไว้ ตีเข่าขวาที่ชายโครงนำพลก็อัดเข่าขวาลำตัว นำพลอัดเข่าขวาที่ต้นขาได้ทีนึง พนมทวนเล็กตีเข่าขวาลำตัว พนมทวนเล็กอัดเข่าซ้ายที่หน้าท้องตีเข่าซ้ายลำตัวอีกทีนึง นำพลพยายามจะเบี่ยงตัวให้หลุดจากการจับคอของพนมทวนเล็กนะครับนำพลตีเข่าขวาลำตัวบ้าง พนมทวนเล็กนี่ไม่ยอมปล่อยเลยครับไม่ยอมปล่อยทีเดียวกอดคอนำพลไม่แน่นเอาเข่าซ้ายจันไว้นำพลอัดเข่าซ้ายที่ต้นขา พนมทวนเล็กก็ไปจับคอนำพลอีกครั้งหนึ่งตีเข่าขวาที่ชายโครงอัดเข่าซ้ายที่หน้าท้องอีก นำพลเอาเข่าขวายันไว้โยนเข่าขวาที่หน้าท้องบ้างพนมทวนเล็กเตะขวาลำตัว พนมทวนเล็กก็ไปจับคอนำพลไว้ที่มุมเวที นำพลสะบัดคอหลุดออกมา เอาเข่าขวายันไว้ พนมทวนเล็กเดินไล่จี้เข้าไป พนมทวนเล็ก เข้าไปจับคอนำพลตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาลำตัว กดคอนำพลไว้อัดเข่าซ้ายที่ต้นขาอีกทีหนึ่ง แล้วก็โยนเข่าขวาที่ลำตัวเตะขวาช้อนไปอีกทีหนึ่ง นำพลก็โยนเข่าขวาที่ลำตัวเหมือนกันพนมทวนเล็กอัดเข่าซ้ายลำตัว พนมทวนเล็กเตะซ้ายลำตัวอีก นำพลถีบขวายันไว้พนมทวนเล็กไม่ยอมปล่อยเลยครับเดินเข้าไปจับคอนำพลอีก ตีเข่าขวาที่ชายโครงอีกทีหนึ่ง แล้วก็ กดนำพลล้มลงไปที่พื้นเวที ลุกขึ้นมาชกกันต่อไปเลยครับพนมทวนเล็กถีบขวานำเข้าไปจับคอนำพลไว้ตีเข่าซ้ายลำตัวตีเข่าซ้ายที่ลำตัวอีกทีหนึ่งตีเข่าขวาที่ชายโครงนำพลตีเข่าขวาแล้วก็กอดเอวพนมทวนเล็กไว้แน่นทีเดียว กรรมการพันตรีกมลสมิเปรมก็เลยแยกออกมาให้มาชกกันใหม่ที่กลางเวทีเลยครับ พนมทวนเล็กเตะซ้ายลำตัวจับคอนำพลอัดเข่าซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่งเดินไล่ตีเข้าไป พนมทวนเล็กอัดเข่าซ้ายลำตัวอีกเอาหมัดขวายันไว้เตะซ้ายช้อนไปชนเข่าขวาเข้าที่ลำตัวไปจับคอนำพลอีกกดคอนำพลไว้ตีเข่าซ้ายลำตัว นำพลชักจะอ่อนลงไปเลยทีเดียวนำพลเล็กอัดเข่าขวาลำตัวอัดเข่าซ้ายลำตัวอัดเข่าขวาที่ปลายคางนะครับ ปรากฏว่านำพลไปไม่ไหวครับกรรมการพันตรีกมลทวีเปรมก็ไม่นับ แปด เก้า สิบนับถึงสิบครับก็เป็นอันว่า
เข่าทะเลคลั่งนะฮะ
ก็เป็นอันว่าพนมทวนเล็กห้าพลังรักษาตำแหน่งแชมป์มวยไทยรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทของเวทีลุมพินีไว้ได้อีกครั้งหนึ่งด้วยการชนะน็อกในยกที่สามมาดูภาพช้าอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าดังที่ผมได้บอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าเขาคือขุนเข่าทะเลคลั่งนะฮะใช้เข่าเป็นอาวุธแล้วก็สามารถพิชิต รักษาตำแหน่งแชมป์เอาไว้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ